นะคะ กินได้ด้วยนะ นี่นะคะ มาแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะคะ ดอกเดียว อันนี้ผักกูดเราก็รู้กันอยู่แล้ว อันนี้คือกลิ่น อร่อยไหมมาวิน นี่นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมีอุปกรณ์ให้ทุกอย่างนะ มีที่พิงไฟนะคะ แล้วก็มีโต๊ะกินข้าวนะคะ แล้วก็ที่จอดคือใหญ่มากๆเลยนะคะ คือดีมากนะคะ รถเจนี่ขนาด 35 นะคะ 35 ฟีตนะคะ ก็คือใหญ่มากนะคะ หาที่จอดรถยากนะคะ แต่ที่นี่คือแบบโอเคเลยนะคะ ไปอีกแล้ว ไปเล่นของเล่นอีกแล้ว ก็ตอนนี้เรากำลังจะขับรถเล่นรอบๆกันนะคะ ก็ เอารถบ้านจอดไว้นะคะ เดี๋ยวจะขับรถเล่นรอบๆที่นี่กันนะคะ ก็เหมือนแบบ มาขี่รถเล่นมาเปลี่ยนบรรยากาศที่พักก็ส่วนมากจะอยู่ในป่าเลยนะ เห็นไหมคะ นี่ คนที่นี่เขาชอบเที่ยวกันแบบนี้มากนะคะ เจว่าที่เมืองไทยก็กำลังนิยมใช่ไหมคะ เที่ยวแบบแคมปิ้งนะคะ นี่ ตรงนั้นก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ เขามีห้องน้ำให้ด้วย ก็มาแคมปิ้งนะเห็นไหมคะ มีรถก็มานะ มีรถมีเต็นท์ก็มาได้แล้วนะคะ Class C นะคะ
But you can't get out unless
นี่
this one.
อันนี้ก็ Class C นะคะ ก็เดี๋ยวเรากำลังจะไปเก็บหญ้าตั๊กแตนกันนะคะ เขาบอกว่าอยู่ข้างทางแล้วก็เยอะมากๆนะคะ ก็ ทั่วไปหมดนะ แถวนี้เต็มไปหมดเลย ก็กินกับน้ำพริกก็ได้ กินกับขนมจีนก็ได้นะ กินเป็นสลัดก็ได้นะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปเก็บ ของป่ากินกัน ตรงนี้คือทั้งหมดเลย แล้วก็ทำไปขายด้วยนะคะ คือขายได้ด้วยนะ คือเยอะมากนี่นะคะ
Here, these. They flower out.
นี่กินดอกมันก็ได้นะคะ กินกับน้ำพริก
น้ำพริก
นะ
ขนมจีน
ขนมจีนแล้วก็น้ำพริกนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปกินกับน้ำ
What? Right here. These are the flowers.
อ๋อ เดี๋ยว all the flower.
This is the flower. Yeah.
โอ้
See, these are the flowers.
อ๋อนี่นะคะ
That's them. Yeah.
อันนี้คือดอกของมันนะคะ กินได้ด้วยนะ นี่นะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะเอาไปจิ้มน้ำพริกกิน
Yeah.
Can eat now.
Yeah.
มันมัน มันมันมาเรียน
Yeah, now you can tell that it's good with น้ำพริก, right?
อร่อยนะ
Yeah. Once you eat it, you can tell. <laughs>
Are you sure?
Yeah, try it out and see if you like it before you guys go <laughs> home. Pick some more.
นี่นะคะเราก็ได้ดอกไม้ไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวเอาหญ้าน่าจะเป็นหญ้าตั๊กแตนนะเอาไปกินกับน้ำพริกคืนนี้นะคะเดี๋ยวไปดูกันว่ารสชาติเป็นยังไง ถ้าคนหากินเป็นก็หากินได้เลยนะคะนี่เจก็มาเรียนรู้กับพี่ยานะคะ
Yeah, we have got things.
นี่ได้แล้วนะคะดูของป่าของเราวันนี้นะคะก็เดี๋ยวไปลองกันที่บ้านนะไปลองกันในรถบ้านนะคะดูว่ารสชาติเป็นไงถ้าอร่อยแล้วค่อยกลับมาเก็บอีกนะคะดอกไม้ก็สวยนะคะนี่ โอ้โอเรียบร้อยแล้วนะคะก็เดี๋ยวเราจะไปต่อกันอีกที่นึงค่ะไกด์ของเราคือพี่ยานะคะเดี๋ยวเขาจะพาไปหาอะไร อร่อยอร่อยของป่ากินอีกนะคะโอเคไป let's go กันค่ะ
Yeah, it's his wife's Filipino, and the girl is a
เจอเห็ดไหม
relative of hers,
หาเห็ด เจอไหมคะ
so it's not like a total
มีเห็ดไหม
fancy adoption.
You find the mushroom?
He adopted the girl, and I mean it was several years.
No, no mushroom.
I don't know how much, but it's
You find the mushroom for mama?
living over here, and <laughs> it just goes on and on.
Are you looking for mushroom? หาเห็ดเลยเหรอ เห็ดอยู่ไหน เห็ดอยู่ไหน
Fiance visa, but you're already married though.
I'm already married.
Right, so it's not fiance visa.
No, it's immediate family petition
Right.
of
ว้าว
It's not fiance, you're already married.
But I was going to mention they're quicker.
นี่นะคะ เรามาดูแหล่งที่หา mushroom ล่วงหน้านะ pine mushroom ล่วงหน้านะคะ
นี่นะคะ
ถ้าเราเจอดอกไม้อันนี้นะแปลว่าเราจะเจอ pine mushroom นะคะ มันมีลักษณะสีแดงสีขาวนะคะ เหมือน candy นะคะ นี่ แถวนี้เต็มไปหมดเลยแปลว่า ต่อไปจะมีมาซึทาเกะนะคะ หรือ pine mushroom ตรงนี้นะคะ ก็ถึงเวลานั้นเดี๋ยวเราจะมาหากันนะคะ นี่เจออีกแล้วนะคะ นี่เหมือนที่บอกถ้าเราเจอดอกไม้อันนี้นะคะ แปลว่ามาซึทาเกะจะอยู่รอบๆนี้นะคะ มันขึ้นด้วยกันนะคะ นี่ หอมเหรอ เดี๋ยวเราเข้าไปหานะคะ โอ้ชื่นใจดอกไม้เหรอ นี่ไงดอกไม้อันนี้สิ นี่ไง flower ดอกไม้เอาให้ดาดาไป ให้ดาดาเลย เดินดีๆนะลูกนะ ให้ดาดาดิให้ดอกไม้เลย flower เลย โอ้โอ้ be careful ระวังระวัง เอาไป เอาดอกไม้ ดอกไม้ไป
Because it's
อันนี้ก็จะเป็นสตรอเบอรี่ ป่านะคะ
so it's not emitting a
มันก็จะเป็นลูกเล็กเล็กแบบเท่านิ้ว
chemical or something, and so it's dead material and they're feeding on it.
ก้อยนะ เล็กกว่านะ คะ นี่เป็น สตรอเบอรี่ป่าลูกเล็ก ๆ นะคะ
The lichen is
นี่เราก็มาอยู่ในป่า
Everything is feeding off of the tree.
Right.
They can cut you.
อ่าฮะ
So what they do is they do this, and here's how they pull it out. See all that? And they would stick this in a flower pot with the flower. So when they set it with flower,
Oh yeah,
right?
I know when they like this, yes.
Yeah.
นี่นะคะ ขายได้นะคะ อันนี้ขายได้นะคะ
There you go.
คือเขาก็จะเก็บอย่างนี้นะ ก็เป็นกำมือแบบนี้นะคะหนึ่งกำมือก็ประมาณเหรียญถึง2 เหรียญนะคะ
Oh,
เอาไปตกแต่งดอกไม้ นี่นะคะ
oh, that's what it is.
อันนี้ก็ได้นะคะ ส่วนใบนี้ก็ขายได้นะคะ คือในป่าเนี่ยถ้าเรารู้ก็สามารถทำเงินได้นะ
Kai sell it for <clears throat> sometime $1 pound.
ว้าว
Hmm.
ดอลลาร์พาว
Yeah, some areas it's just thick.
Dollar pound. You can a good picker can pick 400 or 500 to 1,000 pounds a day at $1 pound.
A thousand pound เด็ดเอายอดอ่อนๆนะไปขายนะคะ ก็ กำหนึ่งประมาณเหรียญ2เหรียญนะคะ
Oh, okay, that's
นี่
why they got the bear grass in there.
นี่นะคะ เต็มไปหมดเลย นะคะในป่า
First, when I heard it, I thought, what?
นี่
They make beer out of it?
แต่เขาบอกว่าบางที่อ่ะเยอะกว่านี้นะ
Bear.
Beer? I thought it was beer grass.
คะอันนี้คือแบบมีนิดๆ หน่อยๆนะคะ
I think it said beer, <laughs> bear
Bear grass, yeah, it is beer.
grass.
ฝึกนะคะ ฝึกไว้
See? He's a quick learner, isn't he?
Yeah, he is. See this Varus?
เจอแล้วนะคะ เย้ Are you sure?
Yeah, 100% JJ.
นี่นะคะ เย้
Hit it, tap it like. Yeah, and now pull it.
โอ้ very long. โอ
Yeah. Oh.
้
<laughs>
ว้าว สวยมาก ว้าว ดอกแรก สวยมาก สวยมาก มาแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะคะ ดอกเดียวก็ถือว่าโอเค คุ้มแล้ว เย้เดี๋ยวเราจะมาตัดขากันนะ
Okay. So basically, you just want to cut the hard dirt.
อ่าฮะ
This is soft dirt, so you can wash that out, but
อ่าฮะ
just go like that. Yeah, it looks pretty good.
No worm.
No worm. Yeah, no worm. This yellow part, you just cut it, look.
อ่าฮะ
See?
Oh.
Just cut that out. So, yeah, it's a good one. Good find
Yeah. <laughs> Thank you.
for dinner.
<laughs>
You cooking, right? You know how to cook? <laughs> Cook for us? <laughs>
Yeah. Yeah.
Good job.
Thank you. <laughs> Yeah.
ฮ่าฮ่าฮ่า
They drive Mercedes,
ว้าว
Lexus.
นี่นะคะ อันนี้ก็กินได้ ก็ดูมันอ่อนๆนะคะ เนี่ยอันนี้อ่อนนะคะ นี่ ต้นใหญ่มากเลย นี่ อันนี้เจไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไรนะภาษาไทยนะคะ เยอะมาก อ่อนๆเลยนะคะ นี่ อันนี้คือใกล้จะบานแล้วนะ
But you just pick it like this.
นี่เราเจออีกแล้วนะคะ ของกินได้
Yeah, กินได้ So you just
โอ้ยมันมีหนามอ่ะ
yeah.
นี่นะคะ ลวกจิ้มน้ำพริก
Yep. I don't know.
ว้าว
I never tried it.
But are you sure?
Yeah, it's edible.
But I saw some Korea eat it.
It's edible. They pay me like when I was picking these, they pay me $10 a pound.
Oh, better than <laughs> another.
<laughs> You see, here I show you. You see how it's about to split in
Yeah.
the big leaves? See,
But dangerous.
see that's all splitting.
อ๋อ
Yeah.
นี่ผักกูดนะคะผักกูด เย้ นี่
This is
นี่ ผักกูดนะคะ อันนี้ผักกูดใช่เลยดิ
So how many stuff we found today?
That's a lot. นี่นะคะ
Yeah.
Thank you นี่ผักกูดนะคะ แล้วก็ผักอันนี้เจไม่รู้ชื่ออะไรคนรู้บอกด้วยนะ The smell นะ มีกลิ่น
Just make sure you don't <laughs> get
Yeah.
<laughs> a lot of what you call it thorns. A lot of thorns, and they do
Yeah. หนาม
hurt too.
แต่ระวังหนามนะ มันหนาม อุ้ยโอ้ very hurt เจ็บมากนะคะหนามนี่โอ้นี่นะคะ หนามมัน อันนี้ก็เป็นผักกูดนะคะ นี่ นี่ผักกูด อ่อนๆเลยนะคะ นี่ผักกูด นี่นะคะเราก็ได้ผักกูดนะคะ ส่วนอันนี้เจไม่แน่ใจว่าผักอะไร แต่เจเคยเห็นคนเกาหลีเก็บกันนะคะ อันนี้
Devil's Club.
นี่ภาษาไทย I don't know.
ภาษาไทย devil, devil what's devil?
นี่นะคะ
But you can see though, see a lot of it.
อยู่ตรงนู้นทั้งหมด
That
เลยนะคะ
yeah, look, look, the whole hill. You go up, the whole hillside is all covered with them.
แต่ว่าจะเก็บยากเพราะว่ามีหนามนะ อันนี้เราจะเก็บไปทดลองกินนะคะ เดี๋ยวไปลวกจิ้มกับน้ำพริก อันนี้ก็ผักกูดนะคะ คือวันนี้ได้ผักกินเยอะมากๆเลยนะคะ อันเนี้ยมีกลิ่นนะคะ อันนี้ผักกูดเราก็รู้กันอยู่แล้ว อันนี้คือกลิ่นฉุนมากๆนะคะ ไปเดี๋ยวเราไปต่อกัน เดี๋ยวไปดูว่าเราจะเจอผักอะไรอีก
Austin doesn't do much.
นี่นะคะ ที่เราไปหามาได้ก็เดี๋ยวจะหั่นนะคะ แล้วก็ผัดเดี๋ยวราดหน้าลงไปในสปาเกตตี้นะคะ นี่ดูนี่ <laughs> โอ้นี่ firm มาก
Very wide.
yeah
Very wide. Very expensive in the restaurant.
ว้าว แพงด้วยนะคะที่ในตลาดนะ ในร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวเราก็จะหั่นเป็นชิ้นบางๆนะคะ
Suicide.
นี่นะคะก็ผัดไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเล็กลงนะคะ คือเห็ดนะต้องทำให้สุกเท่านั้นนะคะ เห็ดที่กินอย่างนี้ต้องทำให้สุกๆนะ ไม่งั้นจะอันตรายนะคะ ก็ทิ้งไว้แป๊บนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะจัดสปาเกตตี้แล้วก็เอานี้ on top นะคะ มันก็จะอร่อย เราก็มีผักอีกนะคะ เดี๋ยวเก็บไว้เจยังไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะ อันนี้ก็จะเป็นผักกูดนะคะ อันนี้ก็เฟิร์นคล้ายๆผักกูด อันนี้ไม่รู้จักชื่อนะคะ เดี๋ยวไปหาก่อน แล้วก็จะมีอันนี้เป็นดอกไม้นะคะ เราก็มีหลายอย่างเลย แล้วก็มีนี่ตั๊กแตนด้วยนะที่เราไปเก็บมาค่ะ ผักน่าจะเรียกตั๊กแตนนะคะหญ้าตั๊กแตน
If he eats it, then it should be safe. We'll wait about an hour to see if he throws up or falls asleep. Or
Marvin, you see me on camera?
The worst it can do to you is probably give you the runs if undercooked. Not gonna kill you.
นี่นะคะ ก็สปาเกตตี้ของเราก็ใส่เห็ดที่เราหามาด้วยนะคะ น่ากิน Yes.
ขอบคุณมากนะครับ
ให้กินก่อน ถ้าเป็นอะไรก็เป็นก่อน Let's you try first.
Yeah. Call 911. <laughs>
โอเค อร่อยไหมมาวิน
Thank you. อร่อย มาก
All right, all right.
เย้
Very good.